เริ่มแล้ววันนี้ จับตาจังหวัดเสี่ยงรับมือฝนตกหนักลมกระโชกแรง ระวังหลังคาปลิว ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันอังคารที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้จะเป็นวันแรกที่บริเวณประเทศไทยของเราจะเจอกับพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น ทำให้มีฝนตกหนักลมกระโชกแรง รวมถึงมีฟ้าผ่า และอาจมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ คาดว่าจะส่งผลกระทบในพื้นที่ สี่สิบหก จังหวัด ซึ่งพายุฤดูร้อนในครั้งนี้จะเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุปัจจัยใด ฝนฟ้าคะนองจะตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเช้าหรือไม่ พายุฤดูร้อนจะเกิดขึ้นต่อเนื่องกี่วัน ลักษณะอากาศตลอดทั้ง สิบ วันข้างหน้าจะเป็นเช่นไร ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ รวมถึงประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่า วันนี้บริเวณประเทศไทยของเราจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น เนื่องจากมวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่อิทธิพลลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ซึ่งจะเห็นได้จากเส้นกำกับที่แสดงถึงมวลอากาศเย็นที่แผ่อิทธิพลลงมา ถึงแม้จะเข้ามาปกคลุมเพียงบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงภาคตะวันออกก็ตาม แต่ส่งผลทำให้แนวปะทะอากาศเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ ซึ่งจากโมเดลจะเห็นได้ว่า วันนี้จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันออกก่อน หลังจากนั้นในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ แนวปะทะอากาศจะแผ่กระจายตัวในบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก ซึ่งแนวปะทะอากาศของพายุฤดูร้อนชุดนี้จะไม่รุนแรงเท่ากับชุดที่ผ่านมา ซึ่งคาดว่าจะส่งผลกระทบประมาณร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ โดยอาจมีฝนตกหนัก มีลมกระโชกแรง และมีฟ้าร้องฟ้าผ่า รวมถึงอาจมีลูกเห็บตกบางแห่ง โดยพื้นที่ที่อาจมีฝนตกหนัก ตามโมเดลจะเห็นเป็นพื้นที่สีแดงมีลักษณะกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงดึกจะเห็นได้ว่ามีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง ซึ่งตามโมเดลชี้ให้เห็นว่าพื้นที่เสี่ยงภัยรับมือพายุฤดูร้อนที่มีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่า และอาจมีลูกเห็บตกบางแห่ง ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะกระจายตัวอยู่ในบริเวณจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร สุโขทัย เลย หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ นครพนม สกลนคร กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนทางภาคใต้จะเริ่มมีฝนเพิ่มมากขึ้น ส่วนมากในบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ยะลา และนราธิวาส โดยลักษณะอากาศรายภาคในวันนี้ ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี สิงห์บุรี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา และชลบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สาม สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ยังคงร้อนถึงร้อนจัด และระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงที่อาจเกิดขึ้นเอาไว้ด้วย พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร และอันตรายที่อาจเกิดขึ้นต่อสัตว์เลี้ยง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันยังคงมีกำลังอ่อนโดยมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตร พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง บริเวณดังกล่าวควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง หลังจากนั้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม มวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ซึ่งจะเห็นได้จากโมเดลว่ามีเส้นไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบสี่ เคลื่อนตัวปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง แต่เนื่องจากความห่างของเส้นไอโซบาร์จึงทำให้การปะทะของมวลอากาศเย็นช้อนร้อนชื้นนั้นกระจายตัวบางแห่ง ไม่รุนแรงเหมือนแนวปะทะอากาศที่เกิดจากมวลอากาศเย็นที่มีเส้นไอโซบาร์ที่เรียงตัวกันแบบถี่กระชั้น พายุฤดูร้อนชุดนี้จึงมีลักษณะกระจายตัวทั้งในบริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันออกและตอนล่างของภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมถึงภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน โดยพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจะอยู่ประมาณร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่เท่านั้น อาจมีฝนตกหนักกับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในบางพื้นที่ จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงดึก แนวปะทะอากาศยังคงกระจายตัวเกิดขึ้นในบริเวณภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออกตอนบน หลังจากนั้นในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม จากโมเดลจะเห็นได้ว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนนั้น จะอ่อนกำลังลงเล็กน้อย เมื่อมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลง ส่งผลทำให้การดันของหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อน จะเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมทันที แต่บริเวณประเทศไทยของเรายังคงได้รับอิทธิพลจากลมระดับล่างที่ เก้าร้อยยี่สิบห้า เฮกโตปาสคาล ที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ และลมใต้ หอบนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก โดยมีลมตะวันออกพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ รวมถึงลมตะวันตกที่พัดจากฝั่งอันดามันเข้ามาเสริม จึงทำให้บริเวณดังที่กล่าวมาแล้ว ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่ง โดยบริเวณภาคใต้มีแนวโน้มว่าฝนเพิ่มขึ้น และอาจมีฝนตกหนักบางแห่งกระจายตัวอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของภาค จากนั้นในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม เส้นไอโซบาร์กำกับความเย็นที่ หนึ่งพันสิบสอง และ หนึ่งพันสิบสี่ จะเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกครั้ง จึงยังคงทำให้มีแนวปะทะอากาศเกิดขึ้น โดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง กับลมกระโชกแรงเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้า ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หลังจากนั้นแนวปะทะอากาศจะแผ่กระจายตัว ส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งในบริเวณตอนกลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางตอนล่าง รวมถึงภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้ยังคงได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกและลมตะวันตกทั้งสองฝั่ง จึงส่งผลทำให้มีฝนตกต่อเนื่อง หลังจากนั้นในวันที่ สามสิบ มีนาคม ตามโมเดลจะเห็นได้ว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรานั้นได้อ่อนกำลังลงอีก ส่งผลทำให้หย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อน เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนแทน ส่งผลทำให้หลายพื้นที่มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยยังคงมีลมมรสุมในระดับล่างที่พัดเสริมเติมความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก บริเวณดังกล่าวจึงยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่ง บางพื้นที่อาจมีเมฆครึ้มเข้าปกคลุมเท่านั้น ในขณะที่บริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งต่อเนื่องยาวๆ จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่า ในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมถึง สาม เมษายน บริเวณประเทศไทยของเราจะถูกหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อน เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมตลอดช่วง ทำให้อุณหภูมิขยับสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาชี้ว่าในช่วงดังกล่าวอาจจะเป็นช่วงที่ร้อนมากที่สุดช่วงหนึ่งของประเทศไทยในปีนี้ก็ว่าได้ เนื่องจากตามสถิติเดือนเมษายนจะเป็นช่วงที่ร้อนมากที่สุด อีกทั้งในปีนี้ยังคงอยู่ภายใต้สถานการณ์ปรากฏการณ์เอลนิโญ ซึ่งจะอ่อนกำลังลง และจะเริ่มเข้าสู่เฟสกลาง เพื่อก้าวเข้าสู่ปรากฏการณ์ลานีญาในช่วงเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศที่ยังคงเปลี่ยนแปลงและแปรปรวน บางช่วงยังคงมีพายุฤดูร้อนกระจายตัวเกิดขึ้น ในขณะที่บางช่วงจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป ทุกท่านจึงควรเตรียมตัวรับมือ พร้อมทั้งดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ